กว่าที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะกลับมาเป็นแชมป์ไทยลีกในรอบ 3 ปีได้เนี่ย พวกเขาฮะปราสาทสายฟ้าได้โค้ชคนหนึ่งเข้ามา นั่นก็คือมาซาทาดะ อิชิอิครับ กว่าจะมาคุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฮะเป็นมาอย่างไร แล้วระหว่างที่คุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขามีปรัชญาในการทำทีมอย่างไรบ้าง วันนี้ผมจะนำทุกท่านไปฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันครับ
Main Stand Stories Beyond บอลไทย เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย by จอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมครับจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์และนี่คือรายการ Beyond บอลไทยเรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยทาง YouTube ของ Main Stand Thailand แล้ววันนี้ครับเราก็ได้รู้แล้วครับว่าทีมแชมป์ของศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกประจำฤดูกาล 2021-2022 นั่นก็คือทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยสามารถบุกไปเอาชนะหนองบัวพิชยะ FC ได้ 3-0 ฮะแล้วก็สามารถทำแต้มเอาชนะ BG ปทุมยูไนเต็ดได้เด็ดขาดฮะนำไป 5 แต้มฮะและเหลือการแข่งขันเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลครับกว่าที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะกลับมาเป็นแชมป์ไทยลีกในรอบ 3 ปีได้เนี่ยพวกเขาฮะปราสาทสายฟ้าได้โค้ชคนหนึ่งเข้ามานั่นก็คือมาซาทาดะ อิชิอิฮะเป็นกุนซือชาวญี่ปุ่น ซึ่งอยู่ในวัย 50 กลางๆฮะกำลังมีไฟฮะแล้วก็ย้ายมาคุมในประเทศไทยเป็นครั้งแรกเมื่อปีที่ผ่านมาฮะ ก่อนที่จะย้ายมาคุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์รีโว่ไทยลีกได้ทันที วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของมาซาทาดะ อิชิอิฮะกว่าจะมาคุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฮะเป็นมาอย่างไร แล้วระหว่างที่คุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขามีปรัชญาในการทำทีมอย่างไรบ้างฮะวันนี้ผมจะนำทุกท่านไปฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันครับ ก่อนอื่นครับผมขอเท้าความไปถึงเรื่องราวชีวิตคร่าวๆของอิชิอิก่อนฮะอิชิอิเนี่ยเป็นนักฟุตบอลมาก่อนครับเขาเป็นนักเตะที่เป็นลูกหม้อของสโมสรคาชิมะอันเลอร์สทีมดังในศึกฟุตบอลเจลีกของประเทศญี่ปุ่นครับเขาเป็นหนึ่งในขุนพลคนสำคัญครับในแดนกลางที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ในปี 1996 ครับรวมไปถึงการคว้าแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพแล้วก็เจลีกคัพด้วยก็เป็นนักเตะที่อยู่กับทีมมานานฮะแล้วก็คว้าแชมป์ร่วมกับทีมได้ ก่อนที่หลังจากนั้นครับ เขาก็แขวนสตั๊ดครับร่างกายก็เริ่มโรยลาแล้วก็แขวนสตั๊ดนี่เป็นเรื่องปกติของนักฟุตบอลหลังจากแขวนสตั๊ดแล้วเนี่ยอิชิอิก็เริ่มบ่มเพาะประสบการณ์ในด้านการเป็นโค้ชด้วยการเป็นโค้ชฟิตเนสแล้วก็เป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับคาชิมะอันเลอร์สถึง 13 ปีฮะหลังจากแขวนสตั๊ดก็อยู่กับทีมนี้ 13 ปีฮะเขาอยู่กับทีมนี้ยาวนานมากๆครับจนวันหนึ่งครับเขาก็ได้โอกาสครั้งสำคัญในชีวิตครับด้วยการ ถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนหรือว่าเฮดโค้ชเมื่อปี 2015 ที่ผ่านมา โดยมีภารกิจที่สำคัญครับในการกู้วิกฤตอดีตทีมดังทีมนี้ให้กลับมายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่ง ซึ่งคาชิมะอาร์เซอร์ในเวลานั้นเนี่ยไม่ได้เหมือนตอนที่อิชิอิเล่นอยู่ฮะเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ตกต่ำใช้ได้เลยทีเดียวฮะทั้งที่อันเลอร์เนี่ยในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเขาเคยยิ่งใหญ่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาแล้วถึง 7 สมัยฮะแล้วก็ในช่วงปี 2007 ถึง 2009 เนี่ย ครองบัลลังก์แชมป์แต่เพียงผู้เดียวถึง 3 ปีติดต่อกันฮะแต่ในช่วงเวลาที่อิชิอิเนี่ยเข้ามากู้วิกฤตเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้สัมผัสบรรยากาศของการลุ้นแชมป์ถึง 6 ปีเต็มครับนี่คือทีมที่ยิ่งใหญ่นี่คือทีมที่อิชิอิเคยร่วมการเป็นแชมป์ ตั้งแต่การเป็นนักเตะรวมไปถึงการเป็นทีมงานสตาฟโค้ชจนวันหนึ่งตกต่ำลงฮะสโมสรก็ไม่รู้จะไปเอาใครฮะที่จะมาช่วยกู้วิกฤต เพื่อที่จะดึงคาชิมะอาร์สเลอร์ให้กลับมาอยู่ในจุดที่พวกเขาควรอยู่ เขาก็มองไปที่มาซาทาดะ อิชิอิครับลูกหม้อคนนี้ของสโมสรปิ๊งไอเดียการเอาลูกหม้อเนี่ยแหละฮะการคนที่อยู่กับสโมสรมานานคนที่เข้าใจวิถีของฟุตบอลของอันสเลอร์คนที่อยู่กับสโมสรแห่งนี้รู้จักนักเตะรู้จักโหทีมงานสตาฟโค้ชรู้จักแม่บ้านรู้จักทุกอย่างฮะอิชิอิเข้ามาทำทีมเมื่อปี 2015 เขารู้ทุกปัญหาที่ต้องเผชิญครับและเขาค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละนิดทีละนิดทีละเปราะทีละเปราะหลังจากนั้นครับพวกเขาก็จบฤดูกาล 2015 ด้วยการจบอันดับที่ 5 ของตารางแล้วก็ได้ตำแหน่งแชมป์เจลีกคัพมาอีก1รายการ นี่คือปีเริ่มต้นของมาซาทาดะ อิชิอิกับคาชิมะอาร์สเลอร์และในปีต่อมาครับฤดูกาล 2016 นี่ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่มากๆของอิชิอิกับอันสเลอร์ฮะเพราะว่าเขาสามารถพาทีมคว้าแชมป์เจลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปีได้สำเร็จครับแล้วก็คว้าแชมป์ Emperor Cup มาได้ด้วยฮะเบิ้ลทีเดียว 2 แชมป์เลย double แชมป์เลยฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้สิทธิ์ในการลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับแล้วก็พาทีมคาชิมะอาร์สเลอร์เดินไปถึงรอบชิงชนะเลิศครับถ้าใครยังจำกันได้ปีนั้นเนี่ย อันสเลอร์เข้าชิงชนะเลิศ กับทีมที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาฮะนั่นก็คือเรอัลมาดริดและก็สู้กับเรอัลมาดริดได้อย่างสนุกครับสู้ไปจนถึงตอนต่อเวลาพิเศษครับก่อนที่จะแพ้ไปด้วยสกอร์รวม2-4 แต่ว่าทีมจากญี่ปุ่นเนี่ยสามารถ โหสู้กับเรอัลมาดริดในสมัยนั้นได้แล้วก็สามารถยิงได้2ประตูและสู้ได้อย่างสนุกถือว่าเป็นปรากฏการณ์ฮะ แล้วตอนนั้นอิชิอิก็ถือว่าเป็นโค้ชที่ขึ้นหม้อแล้วก็ขึ้นหิ้งมากๆในวงการฟุตบอลของประเทศญี่ปุ่นครับแต่หลังจากนั้นครับ หลังจากที่มีช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีนัก ฟอร์มการเล่นของอันสเลอร์ก็ drop ลงอิชิอิก็ตัดสินใจแยกทางกับคาชิมะอันสเลอร์ก่อนที่จะเดินทางไปคุมทีมเล็กๆครับอย่างโอมิยะและก็อยู่ที่นั่น2ปีฮะแล้วก็หายไปพักหนึ่งครับก่อนที่จะปรากฏกายที่ประเทศไทยครับโดยย้ายมาคุมทีมสมุทรปราการซิตี้ฮะในปี 2019 ซึ่งนั่นเป็นครั้งแรกที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยได้รู้จักกับผู้ชายที่ชื่อว่ามาซาทาดะ อิชิอิกับสมุทรปราการซิตี้ครับ อิชิอิก็สร้างปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งฮะเขาสามารถทำให้ทีมที่เคยอยู่ในช่วงของกลางตารางให้กลายเป็นทีมที่อยู่ในช่วงของครึ่งบนของตาราง แล้วก็สามารถสู้กับทีมยักษ์ใหญ่ได้อย่างสนุกแล้วก็ปั้นนักเตะ ที่เป็นนักเตะบางคนก็เป็นนักเตะโนเนมให้ขึ้นไปติดทีมชาติบางคนเก่งอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ไม่สามารถที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริงจากทีมใหญ่ได้ก็ไปดึงมาฮะแล้วก็ปั้นให้กลับไปเป็นนักเตะระดับเบอร์ต้นๆของเมืองไทยบางคนไปถึงติดทีมชาติเลยฮะบางคนเป็นดาวรุ่งฮะเป็นดาวรุ่งก็ปั้นขึ้นมาเพื่อให้ทีมชาติไทยในช่วงอายุไม่เกิน23ปีเนี่ยมีตัวเลือกในการที่จะไปใช้งานมากขึ้น นี่คือสิ่งที่มาซาทาดะ อิชิอิได้ทำไว้ฮะเกมรุกเนี่ยเร้าใจมากๆแม้ว่าโอเคแหละ อาจจะเสียประตูเยอะไปหน่อยในบางเกมแต่ว่าเกมรุกของเขาเนี่ยสุดยอดเลยฮะ ยิงที4ลูก5ลูก6ลูกก็มีฮะ แล้วก็สามารถจบอันดับที่6ของตารางได้2ฤดูกาลติดต่อกันครับนี่คือสิ่งที่มาซาทาดะ อิชิอิฝากไว้ครับ กับสโมสรเขี้ยวสมุทรหรือว่าสมุทรปราการซิตี้ ซึ่งแน่นอนครับ อิชิอิเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในดวงใจของแฟนบอลสโมสรเขี้ยวสมุทรไปเลยฮะโดยช่วงเวลาที่อิชิอิเนี่ยทำผลงานได้ดีกับสมุทรปราการซิตี้จนแฟนบอลไทยเนี่ยอยากให้มาคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือว่าทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน23ปีด้วยซ้ำในช่วงหนึ่งครับ ช่วงเวลาเดียวกันครับ ตั้งแต่ปี 2019 และปี 2020 ที่ไทยลีกเนี่ยปรับเป็นซีซั่น 2020-2021 มีทีมทีมหนึ่งครับซึ่งเป็นทีมที่เคยคว้าแชมป์ไทยลีกได้2สมัยติดต่อกัน นั่นก็คือบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ซึ่งเคยคว้าแชมป์ไทยลีก 2017 และก็ 2018 มาพวกเขาพลาด ไม่ได้แชมป์ในปี 2019 ครับ พลาดให้กับเชียงรายแล้วก็มาซีซั่น 2020 ถึง 2021 เนี่ยเขาก็พลาดแชมป์ให้กับ BG ฮะปีนี้ฮะซีซั่น 2021 ถึง 2022 บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเนี่ยหมายมั่นปั้นมือมากครับในปีนี้ที่อยากจะกลับมาคว้าแชมป์ไทยลีกอีกครั้งหนึ่งอยากจะนำถ้วยแชมป์กลับมาที่ช้างอารีนาอีกครั้งหนึ่งฮะแล้วก็จบครึ่งฤดูกาลแรกด้วยการติดกลุ่มท็อปบนของตารางฮะโดยมีแต้มเท่ากับ True Bangkok United การที่มีแต้มเท่ากับทีมทีมหนึ่งและเหลืออีกครึ่งฤดูกาลเต็มๆเนี่ยแม้ว่าอเล็กซานเดร์กามาจะทำมาได้ดีพอสมควรแล้วเนี่ยและเหลืออีกครึ่งฤดูกาลแต่ว่า ผู้บริหารอย่างคุณเนวินชิดชอบมองว่า มันยังไม่ถึงในสิ่งที่เขาต้องการฮะเขาต้องการให้มัน perfect กว่านี้เขาต้องการให้มันสมบูรณ์แบบกว่านี้ฮะหลังจากนั้นครับ บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ มีการแยกทางกับเร็กซันเดร์กามาและดึงเอามาซาทาดะ อิชิอิฮะจากสมุทรปราการซิตี้เข้ามาคุมทีมตั้งแต่ช่วงเลกที่ 2 เป็นต้นมาฮะในฤดูกาล 2021-2022 รวมถึงมีการดึงนักเตะไทยจากต่างประเทศกลับมา 2 คนฮะ คนหนึ่งกลับมาจากการยืมตัวนั่นก็คือศศลักษณ์ไหประโคนฮะกลับมาจากชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สไปคว้าแชมป์เคลีกได้ครับแม้ว่าจะลงแค่ 2 เกมก็ตามและอีกรายหนึ่งครับนี่ก็สร้างความฮือฮาอย่างมากครับด้วยการทุ่มเงินฮะซื้อตัวธีรทรบุญมาทันกลับมาสู่ ทีมปราสาทสายฟ้าอีกครั้งหนึ่งครับกลายเป็นอเวนเจอร์สเลยครับเป็นทีมที่รวมพลคนแบบ โหดมากๆฮะอิชิอิเข้ามาฮะ มีการดึงตัวธีรทรเข้ามามีศศลักษณ์เข้ามาฮะและนอกจากธีรทรบุญมาทันกับศศลักษณ์ไหประโคนแล้วฮะก็มีการดึงตัวนักเตะต่างชาติเข้ามาอีก2รายครับเป็นนักเตะแนวรุกครับนั่นก็คือโจนาธานโบลินกี้เป็นกองหน้าครับและอีกคนหนึ่งก็คือปีกเจ้าความเร็วอย่างอายุบมาซิก้าฮะนี่คือการ set up ครับ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยของปราสาทสายฟ้าโดยแท้จริงเลยฮะเพราะว่านอกจากการเปลี่ยนโค้ช นอกจากการเปลี่ยนเรื่องของนักเตะ ดึงตัวนักเตะใหม่ๆเข้ามา พวกเขายังเปลี่ยนวิธีการทำทีมและวิธีการเล่นอย่างชัดเจนครับ เมื่อก่อนฮะ ในวันที่เราเห็น line up ของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเราต้องคิดอยู่แล้วฮะว่าต้องแน่นอนฮะ3-5-2 นี่คือสูตรสำเร็จของบุรีรัมย์ที่คว้าแชมป์มากมายในประเทศไทยแล้วก็ใช้ระบบนี้ฮะในการต่อกรกับทีมอื่นๆในระดับเอเชียในศึกฟุตบอล AFC Champions League มาหลายปีติดต่อกันแต่หลังจากการเข้ามาของมาซาทาดะ อิชิอิเขาได้นำ Japanese Style ก็คือเป็นสไตล์การเล่นฟุตบอลแบบญี่ปุ่นเข้ามาด้วยฮะโดยหลักๆเนี่ยจะเป็นแผงหลัง4คนครับแล้วก็ยืนในระบบ 4-4-2 ในตอนแรกก่อนที่จะเริ่มต้นเกมแต่ว่าพอเล่นไปแล้วเนี่ยจะมีการปรับเป็น 4-3-3 ได้ด้วยหรือ 4-2-3-1 ในบางโอกาส ซึ่งนักเตะแต่ละคนเนี่ยจะต้องใช้พลังงานเยอะมากๆครับและก็ต้องเล่นได้หลายตำแหน่งโดยธีรทรบุญมาทันเนี่ยบางนัดเนี่ยออกสตาร์ทเป็นแบ็กซ้าย บางนัดออกสตาร์ทเป็นกองกลางตัวรับ บางนัดเนี่ยถูกดันขึ้นไปเป็นกองกลางตัวรุกฮะแทบจะเป็นหน้าคู่ไปเลยศศลักษณ์ไหประโคนเช่นเดียวกันครับบางนัดเนี่ยเล่นแบ็กซ้ายบางนัดเนี่ยเล่นปีกซ้ายบางนัดก็ย้ายไปเล่นปีกขวา แบ็กขวาก็มีฮะวันที่นฤบดินทร์ไม่พร้อมเนี่ยก็เป็นแบ็กขวาก็ได้ และนักเตะแต่ละคนเนี่ยสามารถทดแทนตำแหน่งกันได้และบางทีครับเมื่อได้ผลที่ต้องการก็อาจจะปรับมาเป็นหลัง3ได้ด้วยเพราะว่าธรรมชาติของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เคยเล่นหลัง3กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความยืดหยุ่นของนักเตะความยืดหยุ่นของระบบโดยเฉพาะการสลับตำแหน่งในแนวรุกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในช่วงที่มาซาทาดะ อิชิอิเข้ามาเนี่ยมันค่อนข้าง smooth และเป็นแบบญี่ปุ่นเลยฮะไม่มีนักเตะคนไหนที่จะ fix เป็นตำแหน่งอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีเลยฮะคือทุกคนสามารถที่จะเคลื่อนที่เวลาไม่มีบอลเนี่ย ต้องดีด้วยฮะระบบของอิชิอิทุกคนต้องสามารถเคลื่อนที่เวลาไม่มีบอลแล้วก็เคลื่อนที่เวลามีบอลเนี่ยเพราะฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้เล่นแค่คนเดียวหรือ2คนนะมันเล่น11คนนะคนที่มีบอลจะมีเพียงแค่1คนเท่านั้น และยามที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้บอลทีมตัวเองไม่ได้บอลเนี่ยหมายถึงว่าทีมฝั่งตรงข้ามมีสิทธิ์รุกเนี่ยเราก็ต้องเล่นเกมรับแต่ละคนอีก11คนเนี่ย shape เกมรับก็ต้องตั้งให้ดีฮะอิชิอิก็เข้ามาสอนในเรื่องของ shape เกมรับด้วยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงที่พวกเขาพลาดแชมป์เนี่ยไม่ได้แชมป์อะไรเลยมา2ปีติดต่อกันเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาเนี่ยมีปัญหานะในเรื่องของเกมรับค่อนข้างเยอะ จนกระทั่งมีการผ่องถ่ายเปลี่ยนตัวฮะแล้วก็มีการปล่อยตัวอันเดสตุนเยสไปแล้วก็ต้องจับจุดใหม่ฮะและสุดท้ายฮะก็กลายเป็นอิชิอิเนี่ยเข้ามาจับจุดฮะแล้วก็สามารถทำให้เกมรุกก็วูบวาบยิงได้เยอะเกมรับก็ดีฮะและอีกหนึ่งสิ่งที่ดีครับนั่นก็คือการที่นักเตะไทยแต่ละคนเนี่ยพอเล่นแล้วชนะพอเล่นแล้วยิงได้ก็กลับมามีความมั่นใจมากขึ้นปลุกวิญญาณเพชฌฆาตของสุภชัยใจเด็ดฮะแล้วก็ปั้นให้สุพนัทเหมือนตาเนี่ยกลายเป็น super sub ที่ยอดเยี่ยมสุภโชคสารชาตินี่ก็ไม่ต้องบอกถึงสรรพคุณอยู่แล้วฮะเจลีกหมายมองมาตลอดอยู่แล้วด้วยสำหรับเจ้าเช็คส่วนอีกคนนึงครับที่ผมค่อนข้างชื่นชอบแล้วก็ ชอบดูเขาเวลาที่เล่นในแดนกลางนั่นก็คือพีรดลฉ่ำรัศมีครับคนนี้ก็เป็นคนที่เคยร่วมงานกับมาซาทาดะ อิชิอิอยู่แล้วกับสมุทรปราการซิตี้พอเข้ามาอยู่ตรงแดนกลางเนี่ยมันก็เหมือนลงล็อกเลยฮะจับคู่กับรัตนากรใหม่คามิฮะในการที่เคลื่อนเกมรุกเกมรับนะฮะในแดนกลางเนี่ยแล้วก็บางทีเขาก็จะมีธีราทรเนี่ยจะหุบเข้ามาช่วยด้วยเพราะว่าธีราทรเนี่ยนอกจากที่จะเล่นแบ็กซ้ายเขาจะไม่ยืนแบ็กซ้ายเป็นแบบอยู่กับที่ฮะเขาจะเป็นสไตล์ inward wing back inward full back อยู่แล้วก็จะหุบเข้ามาช่วยทำให้กองกลางของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเวลาครองบอลเนี่ยจะมีทั้งธีราทรมีทั้งพีระดลมีทั้งรัตนากรนะแล้วพีระดลเนี่ยปีนี้เนี่ยพออยู่กับอิชิอิต่อเนื่องกับขุมกำลังทีมที่สามารถที่จะทัน sense ฟุตบอลของเขาได้เนี่ยมันทำให้ตัวของเขาเนี่ยยกระดับ ความสามารถขึ้นมานี่คือขุมกำลังของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่มีมาซาทาดะ อิชิอิเข้ามาฮะ และจนสามารถที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลรีโว่ไทยลีกได้สำเร็จในที่สุดครับแม้ว่า 2-3 นัดหลังเนี่ยมันอาจจะโดนจิตวิทยาเรื่องความกดดันเรื่องอะไร กว่าจะเป็นแชมป์ก็หลุดไปเสมอบ้างไปแพ้บ้างก็มีเสมอขอนแก่นแพ้ BG เสมอเชียงรายแต่ท้ายที่สุดครับ มาซาทาดะ อิชิอิ ก็สามารถเป็นแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้สำเร็จและนี่คือโค้ชชาวตะวันออกคนแรกของสโมสรที่พาทีมเป็นแชมป์รีโว่ไทยลีกได้สำเร็จฮะเป็นแชมป์สมัยที่ 7 ของพวกเขาครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งเรื่องราวต่อไปของอิชิอิกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นน่าสนใจมากๆครับเพราะว่าการเข้ามาของอิชิอิในตอนนี้ครับพิสูจน์ได้แล้วครับว่า เขาไม่ได้เข้ามาแค่เพียงเป็นมือปืนรับจ้างเท่านั้น แต่เขาต้องการที่จะสร้างสโมสรนี้ระยะยาวครับ ในปีต่อไปฮะในซีซั่นต่อไปหลังจากที่คว้าแชมป์ไทยลีกได้สำเร็จเนี่ยแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์ได้อีก 2 รายการนั่นก็คือรีโวลีกคัพรวมไปถึงช้าง FA คัพเนี่ยปีต่อไปครับน่าสนใจครับ เพราะว่าจะเป็นปีที่อิชิอิเนี่ยได้เริ่มต้นตั้งแต่ pre-season กับสโมสรแห่งนี้เลยฮะดาวรุ่งที่จะถูกคัดขึ้นมาจากทีมอะคาเดมี่จะมีใครบ้าง นักเตะคนใหม่ที่จะเข้ามา connection ของอิชิอิจะมีนักเตะไทยไปอยู่ญี่ปุ่นไหม หรือจะมีนักเตะญี่ปุ่นเข้ามาเป็นโควต้าเอเชียหรือเปล่า รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆ น่าสนใจมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะใหม่รูปแบบการเล่นในปีหน้าหลังจากที่ได้ pre-season อยู่ร่วมกันอย่างชัดเจน อยู่ร่วมกันอย่างยาวนานฮะเพราะว่าอิชิอิเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าเขาเข้ามาตั้งแต่ตอนช่วงเลกที่ 2 ยังไม่ได้ซื้อตัวเองแบบ 100% ยังไม่ได้ pre-season อยู่กับนักเตะก่อนที่จะเปิดฤดูกาลแบบเต็มๆ ปีหน้าสนุกแน่ๆฮะสำหรับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับภายใต้การคุมทีมของอิชิอิแบบเต็มตัว ซึ่งผมเชื่อฮะว่าอิชิอิเนี่ยไม่ได้อยู่กันแค่แบบแป๊บๆเท่านั้นนะเพราะว่าในทีมงานของอิชิอิเนี่ยตอนนี้ก็มีชาวญี่ปุ่นเข้ามาอยู่ฮะไม่ว่าจะเป็นมาซายุกิมิอุระนะนี่เป็นอดีตเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นของขอนแก่น FC ฮะที่บุรีรัมย์ก็ดึงตัวเข้ามา มานั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการอะคาเดมี่ครั้งหนึ่งฮะหลังจากที่เคยอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาก่อนที่จะไปอยู่กับขอนแก่นฮะ ในส่วนของทีมสตาฟโค้ชเนี่ยในส่วนของทีมฟิตเนสก็มีโยเฮชิรากิครับคนนี้ก็เป็นมือดีเลยฮะเคยอยู่กับชลบุรี FC เคยอยู่กับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะ เป็นโค้ชฟิตเนสเป็นตัวแบบกายภาพบำบัดฮะให้กับนักกีฬา ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยหญิง ทั้งเยาวชนแล้วก็ชุดใหญ่ แล้วก็นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติชายชุดใหญ่ด้วยแล้วก็ชุดเยาวชนด้วย เคยพาทีมฟุตบอลหญิงไปฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกมาแล้วด้วยสำหรับโยเฮชิรากิ คนนี้ฮะเป็นหมอนวดชั้นดีมากๆ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลง ครั้งนี้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดความสำเร็จในครั้งนี้รีโว่ไทยลีกของพวกเขา ไม่ใช่ความสำเร็จแรกแน่ๆ และคงไม่ใช่ความสำเร็จเดียวในยุคของอิชิอิแต่ว่าเขาจะประสบความสำเร็จมากมายแค่ไหน จะไปได้ไกลถึงรอบรอง ของศึก AFC Champions League อย่างที่คุณเนวิน เคยหวังเอาไว้ว่า อยากจะพาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยก้าวให้ไปไกลกว่ารอบ 8 ทีมสุดท้ายของศึก AFC Champions League อิชิอิฮะ จะทำได้หรือเปล่าฮะอีกไม่นานเราก็คงได้รู้กันครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของมาซาทาดะ อิชิอิครับ เฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นมากประสบการณ์ครับที่พาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์รีโว่ไทยลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 และสุดท้ายนี้ครับหลังจากที่ฟังเรื่องราวของอิชิอิแล้วครับผมก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับสำหรับคลิปนี้ครับมาให้ร่วมสนุกกันครับใครที่ฟังเรื่องราวของอิชิอิแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นแฟนของทีมไหนก็ได้ฮะไม่จำเป็นต้องเป็นทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเท่านั้นคอมเมนต์มาหน่อยครับว่า ชอบแมตช์ไหนที่อิชิอิคุมมากที่สุดครับประทับใจเขาอย่างไรบ้าง ทีมงานของเราครับจะช่วยกันอ่านสำหรับคอมเมนต์ที่จะเข้ามาคอมเมนต์นะฮะช่วยกันอ่านแล้วก็ประทับใจคอมเมนต์ไหนครับคอมเมนต์ไหนถูกใจเราประทับใจเนี่ยรับไปเลยครับเสื้อ1ตัวครับวันนี้เราได้เสื้อจากสปอนเซอร์นะฮะก็คือเครื่องดื่มตาช้างฮะ เป็นเสื้อ แข่งขันของสโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับ ก็จะมีโลโก้ช้างนะอยู่ตรงกลางนะฮะ อัสสัมชัญยูไนเต็ดเนี่ยเป็นสโมสรที่ช้างเนี่ยให้การสนับสนุนครับแล้วก็ มีการส่งเสริมเยาวชนจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีเยอะมากๆครับเป็นทีมที่ช้างให้การสนับสนุนแล้วก็มีเยาวชนอยู่ในทีมเยอะฮะถ้ามีโอกาสก็ไปช่วยเชียร์กันได้นะฮะสำหรับอัสสัมชัญยูไนเต็ดเพราะว่านี่คืออนาคตของทีมชาติไทยฮะนักเตะทีมชาติไทยบางรายครับในปัจจุบันก็เคยเติบโตมาจากโรงเรียนนี้ครับอัสสัมชัญธนบุรีแล้วก็เคยเล่นให้กับอัสสัมชัญยูไนเต็ดเหมือนกันครับและสำหรับกิจกรรมนี้ครับก็สามารถมาร่วมสนุกกันมาคอมเมนต์กันได้ครับตั้งแต่วันที่ 24 เมษายนจนไปถึงวันที่ 27 เมษายนครับผมและทีมงานก็จะตามอ่านทุกๆคอมเมนต์นะคอมเมนต์ไหนถูกใจก็รับเสื้อไปเลยครับเสื้ออัสสัมชัญยูไนเต็ด ยังไงก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่างเครื่องดื่มตาช้างด้วยนะฮะที่มอบเสื้อมาให้พวกเราแจกและสุดท้ายนี้ครับผมก็อยากขอบคุณครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับที่กดเข้ามาครับจนวันนี้ครับเรามีสปอนเซอร์เรามีเสื้อมาแจกครับรับชมกันเยอะๆครับสำหรับรายการของ Main Stand Thailand โดยเฉพาะ Beyond Ballthai เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยครับเพื่อที่จะได้มีของขวัญมีของรางวัลแล้วก็มีสปอนเซอร์เข้ามาเรื่อยๆครับแล้วก็มีของมาแจกเรื่อยๆแล้ววันนี้ผมจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดให้หมดเลยครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ ๆ ของเรานะครับ ส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับ สนุกไม่แพ้กันนะครับ ลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับ ทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ